สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาแฟไม่ใช่ พรอมนาดซีนีเพล็กซ์นะครับ อยู่ห้างพรอมนาดใกล้ๆกับแฟชั่น แล้วก็ต้องขอขอบคุณเมเจอร์ทุกสาขาที่ให้พี่โอมาทำคลิปคุยถึงหนังแต่ละที่แต่ละที่ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ที่พรอมนาดแล้วก็มาคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หลานม่า ครับนำแสดงโดย น้องบิวกิ้นนะครับที่พี่โอเพิ่งจะเคยดูผลงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นภาพยนตร์เต็มเรื่อง แต่ว่าตามข่าวเขาก็บอกว่าไม่เคยแสดงภาพยนตร์เต็มเรื่องมาก่อนเหมือนกันมีแต่ซีรีส์ซึ่งซีรีส์ที่พี่โอเคยทราบนะครับก็จะมีคู่กันบิวกิ้นกับพีพีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งเขาว่ามันเป็นซีรีส์วายพี่โอก็ขัดเขินที่จะดูก็คือไม่เคยดู แต่ว่าเพลงที่ประกอบซีรีส์พี่โอเคยฟังนะครับเพราะมากเพราะมากๆบิวกิ้นพีพีเพราะสูสีกันชอบทั้งคู่นะครับในฐานะเป็นศิลปินนักร้อง แล้วเรื่องนี้เป็นการแสดงครั้งแรกของเขา ซึ่งพี่โอดูแล้วเหมือนกับ เหมือนกับอยู่ในภวังค์อ่ะการแสดงของเขามันดึงดูดตั้งแต่ต้นจนจบ มัน ชอบจริงๆตอนนี้เรียกว่าโดนบิวกิ้นตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็คงจะไปตามหาผลงานของบิวกิ้นเป็นซีรีส์วายก็คงจะดูนะครับสำหรับคุณม่าอาม่า ซึ่งเขาว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่แกะกล่องตั้งแต่ เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มีผลงานอะไรพี่โอก็ชื่นชอบมากแต่พี่โอเชื่อว่าอาม่าน่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการมานานแล้ว แล้วเพิ่งจะมีผลงานภาพยนตร์เต็มเรื่องครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องขอผู้รู้อามาอธิบายเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้านล่างด้วย อาม่าก็แสดงดีมากแสดงได้ลึกซึ้งตรึงใจมากนะครับ ตอนแรกเนี่ยพี่โอคิดว่าเรื่องนี้คือเราไม่ได้ไปดูในรอบสื่อไง รอบสื่อเขาไม่มีโควต้าให้นะครับ คือเมเจอร์เขาก็พยายามแล้ว แต่ก็บอกว่าเต็มไปหมด GDH คือก็ ก็ ด้วยด้วยความเป็นหน้าหนังอะด้วยความเป็นบิวกิ้นและด้วยความเป็น GDH ใครๆก็ ก็อยากด้วยความเป็นจอกว้างฟิล์มด้วย ใครๆก็อาจจะอยากไปจนโควต้าเต็มไปหมดนะครับ อันนี้พี่โอรับได้ไม่เป็นไร เราก็มาดูทีหลังเพราะว่าพี่โออยากจะได้บรรยากาศสัมผัสความรู้สึกของคนดูทั่วไปในรอบปกติด้วยนะครับ ไปดูในรอบสื่อซึ่งหลายๆคนเขาอาจจะอวยกันเกินไป เขาอาจจะมีหน้าม้า อาจจะมีเสียงตบมือนำมีเสียงร้องไห้นำอันเนี้ยเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีอิทธิพลต่อเรา เราอาจจะเกิดความลำเอียงได้นะครับ มาดูรอบปกติในสำหรับหนังที่กระแสแรงแบบนี้ ก็อาจจะได้ความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่ง แล้วก่อนที่จะมาดูคือคนในรอบสื่อเขาก็จะ เหมือนกับว่าหลังจากนั้น หนังฉายวันจันทร์รอบสื่อนะครับ วันที่หนึ่ง วันนี้พี่โอดูเป็นวันที่สี่ ผ่านไปแล้วสี่วัน มันก็มีฟีดขึ้นของน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ไปดูรอบสื่อเต็มไปหมด แล้วทุกคนก็ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่า เรื่องนี้คือหนังที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของ GDH เป็นหนังที่ซาบซึ้งตรึงใจอบอุ่น เป็นหนังครอบครัว เป็นหนังดราม่า เป็นหนังที่พลาดไม่ได้ เป็นหนังที่ คือ อาจจะว่าดีที่สุดของ GDH หรือว่าดีที่สุดของหนังไทย อะไรว่ากันไปถึงขนาดนั้น พี่โอก็เริ่ม เริ่มอึดอัดนะว่าถ้าเรามาดูแล้วเรามีความเห็นไม่ตรงกับคนอื่นเนี่ย คลิปของเรา <laughs> ช่องนี้อาจจะโดนทัวร์ลงนะครับ แต่พี่โอก็พยายามที่จะสรรหาคำพูดก่อนที่จะไม่ดูหนังแล้วนะ เพื่อให้เป็นคำพูดดีๆว่า เอ่อ ความเห็นของเราแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรนะครับ เตรียมคิดไว้แล้วว่าจะพูดอย่างไรถ้าเราไม่ชอบเรื่องนี้และจะไม่ให้ทัวร์ลงนะครับ ก็พอมาดูแล้วในขณะที่ดูเนี่ย อ่ะ เอาเล่าให้ฟังว่าในขณะที่ดูเนี่ยพี่โอก็รู้สึกเหมือนกันว่า มันมีสูตรสำเร็จในความเป็น GDH มากมาย ความดราม่าที่จะดึงคั้น ดึงบีบคั้นอารมณ์คนดู เหมือนกับการจงใจที่จะให้คนดูต้องร้องไห้ จงใจที่ให้คนดูต้องซึ้ง จงใจที่ให้คนดูต้องตลก อันเนี้ย GDH ทำสำเร็จมาตลอด แล้วกับเรื่องนี้ก็เช่นกัน แล้วด้วยดาราคุณภาพ ทั้งบิลกิน ทั้งอาม่า อาม่าชื่ออะไร อุสาใช่ไหม อันนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณผู้กำกับก่อนเลย เดี๋ยวจะลืมชื่อนะครับ เอ่อ เอ้า พี่โอขอไป <laughs> กลับหน้า กลับด้านครับ อันนี้เป็นฉากที่กำลังรอลูกหลาน ที่จริงมีหลาย มีโปสเตอร์หลายแบบนะ แต่พี่โอซุกอยู่ตรงปลายโรงแปด เพื่อที่จะได้ห่างไกลจากประชาชนคนแน่นมากนะครับ ก็เลยเอาใช้โปสเตอร์ใบนี้กันละกัน ที่จริงมีแบบอื่นแบบที่อาม่ากับบิวกินช่วยกันขายโจ๊ก แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่กำลังรอญาติมาเยี่ยมนะครับ ก็ นี่ ที่พี่โอว่าจะขอขอบคุณมากๆเลย คือคนนี้เก่งมากๆนะครับ นอกเหนือจากดาราคือผู้กำกับนั่นเอง พัฒน์บุญนิธิพัฒน์นะครับ ก็ไม่ว่าต่อไปเขาจะทำงานเรื่องอะไรเราก็จะสนับสนุนแหละ ก็นอกจากอาม่ากับบิวกินนักแสดงคนอื่นๆ อย่างพี่ดูสัญญาคุณากรที่ก็บอกว่าถ้าไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้เสียดาย แรกๆเขาดูบทของพี่บทบทของเขาแรกๆพี่โอไม่ชอบนะ พอไปไปมาๆก็อืมต้องได้คนอย่างพี่ดูพี่เผือกงี้ แล้วก็ คุณแม่ของ น้องบิวกินที่เขาว่าอะไรชื่อเจีย ตกลงตอนนี้เรามีสองเจียแล้วมีเจีย มีเจียในกอซิลล่าปะทะคองนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอ่อเจียเจียนี้เป็นเจียเด็ก ส่วนเจียนี้เป็นเจียผู้ใหญ่นะครับ ขออภัยต้องขยับกล้องไปขยับกล้องมา ก็ สิ่งที่พี่โอตั้งกำแพงไว้ แล้วก็เตรียมที่จะพูดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่โอพูดเฉพาะความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักวิจารณ์ เพราะว่าเราเป็นดู ดูภาพยนตร์ในฐานะคนดูคนหนึ่งที่มีช่อง YouTube ที่เราอยากจะพูดคุยกัน แล้วก็มี M-Pass ที่จะ ที่จะดูหนังได้ทุกเรื่อง เออ เรื่อง M-Pass นี่ก็เหมือนกัน วันนี้อุตส่าห์กำตังมา ยี่สิบ บาท และเตรียมที่จะกดตู้ ปรากฏว่า GDH ไม่คิด ยี่สิบ บาทครับ คนที่ใช้ M-Pass กดตั๋วเข้ามาดูได้เลย นี่ขนาดเราไปถามพนักงานว่า อ้าว ทำไมเรื่องนี้เขาไม่คิด ยี่สิบ บาท พนักงานเองก็บอกหนูก็งงนะครับ ว่า <laughs> ทำไมเรื่องนี้ไม่คิดที่ ยี่สิบ บาท เพราะว่าถ้าคิด ยี่สิบ บาทนะ วันนี้คนดูเป็นล้านล้าน แกรมมี่ GDH จะได้เพิ่มขึ้นอีกหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ กับประชาชนที่แห่กันมา นี่เฉพาะวันแรกวันเดียว ยังได้หลายล้านขนาดนี้ แล้วถ้ารวม สี่ วันแรกนี่ เรื่องนี้ทะลุร้อยล้าน ทะลุร้อยล้าน แล้วถ้าเก็บเงินอีกคนละ ยี่สิบ บาทเนี่ย จากร้อยล้านมันก็จะเป็น เอ่อ ร้อยยี่สิบ ล้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าสูญเสียรายได้ไปพอสมควรนะครับ กับการไม่เก็บ ยี่สิบ บาท แต่ก็ไม่แน่หรอก เพราะว่าการไม่เก็บอาจจะทำให้คนดู ตัดสินใจยากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ นักแสดงทุกคนเล่นดี กำกับดี บทดี แล้วเพลงตอนท้ายเรื่องก็เพราะมากๆ พี่โอชอบบิวกิ้นร้องเพลงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เรื่องนี้ มีความสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่พี่โอตั้งกำแพงไว้มันก็เกิดขึ้นจริง พี่โอเคยคิดว่าเรื่องนี้จะเอาไปเปรียบเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งที่ Awkwafina เข้าชิง รางวัลออสการ์คือเรื่อง Farewell นะครับ เรื่องนั้นเนี่ย ก็ครอบครัวคนจีน Awkwafina อยู่อเมริกาใช่ไหม แล้วอาม่า เอ่อ คุณย่าคุณยายไม่รู้อะอยู่ที่ฮ่องกงอยู่ที่เมืองจีนสักเมืองนี่แหละ กำลังจะเสียเป็นมะเร็งหรืออะไรประมาณนี้ ลูกหลานก็พากันมารวมตัวเพื่อที่จะให้ความสุขครั้งสุดท้ายกับอาม่าคนนั้น แต่เรื่องนั้นไม่เหมือนเรื่องนี้ตรงที่เรื่องนั้นไม่มีเรื่องเงินเรื่องญาติพี่น้องที่กำลังจะแย่งชิงมรดกกันมาเกี่ยวข้อง เรื่องนั้นดูได้อย่างสบายใจราบรื่นตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วจบก็จบดีด้วยนะครับ เรื่องนั้นพี่โอให้สิบเต็ม แต่เรื่องนี้พอเริ่มมีลูกหลานมาทะเลาะไม่ใช่ทะเลาะหรอก ก็ เน้นความสำคัญที่เรื่องเงินเป็นหลัก เรื่องมรดกเป็นหลักแล้ว พี่โอเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าตัวเราเนี่ย ตัว ตัวเราไม่ได้ ไม่ได้คุ้นกับความเป็นจีนขนาดนี้นะครับ ถึงพี่โอจะมีเชื้อจีนอยู่ สิบหกจุด จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นครึ่งของครึ่งอะไรประมาณนี้ของของฝั่งแม่นะครับ ฝั่งพ่อพี่โอโคราช ก็เราไม่เคยสัมผัสกับ ความเป็นคนจีนเท่าไหร่เลย คือบ้านเราหลังจากที่แม่อยู่กับพ่อก็ใช้ชีวิตแบบคนไทยมาตลอดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเข้าถึงความสัมพันธ์ทางครอบครัวแบบคนจีน และสิ่งที่พี่โอเข้าไม่ถึงก็คือการแย่งชิงมรดก ของครอบครัวคนจีนนะครับ เคยได้ยินมาเหมือนกัน เคยเห็นในหนังเหมือนกัน แต่ในเนี้ยที่พอมันเหมือนชีวิตจริงมาก แต่มีการแย่งชิงมรดก มีการพูดคุยกันเรื่องทรัพย์สินเงินทองแบ่งสมบัติเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด เพราะว่าบ้านเราไม่ไม่เป็นไง พี่โอก็เคยอยู่ดูแลคุณแม่ คุณยาย คุณแม่ที่เป็นมะเร็งจนจนเสียชีวิตนะครับ แล้วก็คุณยายก็เป็นโรคชราติดเตียงจนเสียชีวิต ญาติพี่น้องทุกคนก็มาดูแล ญาติพี่น้องทุกคนก็มาช่วยกัน แล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องแบ่งมรดก เพราะไม่มีมรดกให้แบ่งนะครับ ทุกคนก็ทำมาหากินด้วยตัวเอง แล้วก็มีความรักใคร่ผูกพันกันดี ก็ ยากดีมีจนก็ช่วยช่วยเหลือกันไป เป็นอย่างนี้ในครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นพี่โอก็จะเข้าไม่ถึงความอยากได้เงิน อยากได้มรดกของครอบครัวคนจีน อันนี้คือกำแพงที่พี่โอตั้งไว้นะครับ แล้ว พอเรื่องมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆว่าใครจะได้สมบัติใครทำหน้าที่ไหนลูกชายควรจะได้รับความรักมากกว่า หรือคนที่ดูแลควรจะได้มากกว่าตามที่ต้นเรื่องมีผู้หญิงชื่อมุ้ยเขาดูแลอากงอะไรอย่างนั้น ก็หนังก็จะพาคนดูไปทำให้คนสับสนทำให้ทุกคนดูคล้อยตามไปเรื่อยๆ แล้ว กำแพงพี่โอก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงท้ายเรื่องหลังจากที่เรื่องมันทยอย ทยอยคลี่คลายเป็นเปราะๆแล้วก็เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครที่ มัน จะบอกยังไงยังไงที่จะไม่ให้เป็นการสปอยที่มันพีคไปจนถึงจุดสุดๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้ว หลังจากนั้นแล้ว พี่โอ กดคะแนนลงมาอีก กดคะแนนลงมาอีกเพราะว่าถ้าจบแบบนั้นเนี่ยจบไม่สวยเลย จบแบบ มีแต่ความขัดแย้งมีแต่เห็นเรื่องเงินเป็นใหญ่แทนที่เรื่องความรักในครอบครัว ความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตจะเป็นใหญ่กว่า นะครับ ก็ คิดไปที่เจ็ดหรือแปดเต็มสิบ แต่ด้วยการแสดงที่ทรงคุณค่าทรงพลังของบิลกินของอาม่าและของดาราประกอบทั้งหลายในเรื่องส่วนนี้ให้เต็มเรื่องบทภาพยนตร์ให้เต็มเรื่องความเหมือนชีวิตจริงให้เต็มยกเว้นยกเว้นเข้าคิวโรงพยาบาลพี่โอไม่เห็นว่า ระดับอาม่าที่มีหลานเป็นพยาบาลเนี่ยจะต้องไปต่อคิวขนาดนั้นนะครับคือที่จริงมัน ตามหลักแล้วตามหลักแล้วน่าจะจองคิวกันได้อะน่าจะน่าจะทำนัดเรียบร้อยล่วงหน้าได้เพราะพี่โอก็เคย ดูแลคุณยายกับคุณแม่อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีนัดล่วงหน้าแล้ว เราไปตามเวลานัด เราก็ได้เข้าตามเวลานัด เราไม่ต้องรอคิวตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอย่างในเรื่อง ก็แต่ว่าหนังบอกแล้วว่าหนังตั้งใจที่จะกดดันคนดู ก็เลยทำทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่กดดันมาให้คนดูเต็มไปหมด แต่ สุดท้ายแล้ว เนี่ยในขณะที่พี่โอดูนะ เขาบอกว่าออกมาจากโรงร้องไห้กัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโรงนี่พี่โอดูไปแป๊บนึง ตัวพี่โอเองก็แอบแอบที่จะหวั่นไหวตอนตั้งแต่เขาคุยตั้งแต่บิวกิ้นคุยกับอาม่าย้อนยุคไปถึงตอนเป็นเด็กนะครับ ตอนต้นต้นเรื่องเนี่ยสักพักนึงก็จะมีเสียงกระซิกจากด้านซ้าย ด้านขวาด้านหลัง <laughs> เต็มโรงจนถึงจนถึงหนังจบก็ยังร้องไห้กันอยู่ตลอดเครดิตนะครับคือพนักงานจะเคลียร์โรงก็เคลียร์ลำบากเพราะว่าคนกว่าจะออกก็มีเวลาเคลียร์โรงเพียงแป๊บเดียวคนก็แน่น อันนี้สงสารเห็นใจพนักงานนะครับ ไม่มีภาพยนตร์ในเครดิตออกได้ก็ออกนะครับ ก็ หลังจากที่ตอนจบที่แถมอีกนิดนึง คือคือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเรื่องมันจะไปเป็นยังไงทิศทางไหน หลังจากมีความคลี่คลายของตอนจบเนี่ย ถ้าไม่จบแบบนี้พี่โอก็คงให้ เจ็ดแปด คะแนนอย่างที่ว่า แต่เมื่อ เมื่อจบแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่สปอยแล้วกันในเวก็พูดยาวขนาดนี้แล้ว เมื่อจบแบบในเรื่องนี้ มันทำให้พี่โอรู้สึกอบอุ่น อิ่มเอมมีความสุขมาก แล้วก็อยากกลับมาดูการแสดงอันทรงคุณค่าของดาราทั้งหลาย แล้วก็ดื่มด่ำกับ ความมีชีวิตครอบครัว แบบนี้อีกหลายๆรอบนะครับ สรุปว่า พี่โอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ดูฟังเพลงบิลกินจนจบ end credit แล้วพี่โอก็ในที่สุดตัดสินใจเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะทำคลิปนี้ ว่าเราจะให้เท่าไหร่ดี สรุปว่าพี่โอก็ให้เรื่องนี้ไป สิบเต็มครับ ก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ทนฟังมาจนถึงตอนนี้ สรุปว่าพี่โอไม่ได้มีความขัดแย้งกับ คนอื่นที่รีวิวก่อนหน้านี้ใดๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับคุณผู้ชมด้วย พี่โอชอบเรื่องนี้แล้วเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้เป็นหนังแกรมมี่หนัง GDH ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยดูมา เป็นหนังไทยที่ดีที่สุดในรอบหลายปี แล้วก็ รวมทั้งหนังอื่นๆ หนังครอบครัวที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ในรอบหลายปีสำหรับความรู้สึกของพี่โอ และเรื่องนี้อาจจะขึ้นทำเนียบเป็นหนังที่พี่โอติดหนึ่งในสิบของปีก็เป็นได้ครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี่ขอบคุณ Major Cineplex Promenade Cineplex GDH ที่สร้างหนังดีแบบนี้นะครับ ตอนแรกๆนี่พี่โอเห็นฟีดของคนที่เกลี้ยกล่อมกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้บ้างเหมือนกัน พี่โอก็รู้สึกว่าทำไมจะต้องไปหยาบคายกับเขาด้วย โดยเฉพาะน้อง น้องที่สนิทกันแหละ ว่าใครไม่ชอบเรื่องนี้ก็เรื่องของ อืม น้องนะ พี่โอก็เกือบจะไปเม้นแล้วว่าทำไมจะต้องว่าคนที่ไม่ชอบด้วย เพราะเราคิดคิดไปล่วงหน้าว่าเราอาจจะไม่ชอบนะครับ สรุปว่าชอบก็ไม่มีเรื่องกันละ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ พบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปิดหน้าที่นี่เลย
อ่าเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่